ครับเรามาพบกันในคลิปที่2นะครับในบทที่ 1 นี้ หัวข้อที่เราจะเรียนต่อจากคราวที่แล้วก็คือในเรื่องของการวัดปริมาณสารนะครับ การวัดปริมาณสารสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการวัดปริมาณสารก็จะมีอยู่ 2 เรื่องก็คือในเรื่องของความเที่ยงและความแม่นนะครับ ความเที่ยงคืออะไรก็คือ ความสามารถของการทำการทดลองให้เกิดค่าซ้ำในค่าเดิมได้หลายๆครั้งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความแม่นก็คือ เป็นความใกล้เคียงระหว่างค่าที่วัดได้ กับค่าจริงนะครับ ตามรูปนี้ก็จะมีรูปหมายเลขรูปด้านซ้ายมือบน ขวามือบนซ้ายมือล่างและขวามือล่างนะครับ สิ่งที่เขาต้องการให้เกิดทักษะ ในเรื่องนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของรูปในเรื่องด้านขวาล่างนะครับก็คือการทำการทดลองเนี่ยจะต้องมีความเที่ยงและความแม่นค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเป็นรูปซ้ายบนนะครับ ความเที่ยงและความแม่นต่ำนะครับ อันนี้อาจจะเกิดจากทักษะของผู้ทำเอง หรืออาจจะเกิดจากการเลือกใช้อุปกรณ์ที่ผิดนะครับ ต่อมาขวาบนนะครับ จะเป็นลักษณะที่เหมือนจะดีก็คือมีความ เที่ยงสูงนะครับ ความเที่ยงสูงเป็นยังไงทำการทดลองได้ค่าเดิมซ้ำๆเดิมหลายๆ ครั้งนะ มีค่าที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ขาดความแม่นนะครับ ก็คือจะเกาะค่าจะเกาะกลุ่มกันแต่ ไม่ใช่เกาะกลุ่มในลักษณะที่เราต้องการนะครับ อันต่อมาก็คือในเรื่องของ มีความ แม่นสูงมากนะครับ แต่ความเที่ยงต่ำนะครับ ค่าก็จะได้ใกล้เคียงกับค่าเป็นจริง แต่มีการกระจายตัวของข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ ในการทดลองต่างๆ หรือการทำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เราต้องการนะครับ เราจะต้องการในลักษณะที่เรียกว่ามีความแม่นสูงและความเที่ยงสูงด้วย นะครับ ทีนี้ลักษณะของทักษะที่เราใช้นะครับ แม้กระทั่งการมองปริมาตรของของเหลวนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบนะครับ ก็คือในลักษณะของ 1 เราใช้สายตาที่อยู่สูงกว่าการมองตัวระดับของของเหลวนะครับ อันที่ 2 สายตาเราอยู่ในระดับเดียวกับของเหลว และอันที่3นะครับ สายตาเราอยู่ต่ำกว่า ระดับของของเหลวนะครับ การมองแบบนี้ทั้ง 3 แนวนี้จะส่งผลถึงต่อการ อ่านค่าปริมาตรของของเหลวนี้ได้นะครับ หลักการที่ถูกต้องนะครับ นักเรียนจะต้องให้ของเหลวอยู่ในระดับสายตานะครับ ทีนี้ลักษณะของของเหลวนะครับ มันจะมีอยู่ 2 แบบคือ มีลักษณะที่เป็นลักษณะที่เรียกว่าโค้งเว้ากับโค้งนูนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับแรงยึดติดกับแรงเชื่อมแน่นนะครับ แรงยึดติดกับแรงเชื่อมแน่นเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้จะอธิบายง่ายๆสั้นๆ ก็คือ แรงที่กระทำต่อของเหลวด้วยกันเอง นะครับกับแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุนะครับ ค่าทั้งสองแรงนี้จะมีค่าไม่เท่ากันเลยทำให้เกิดเป็นลักษณะของของเหลวที่มีลักษณะเป็นโค้งเว้าและโค้งนูนตามลำดับนะครับการมองนะครับถ้าเป็นลักษณะของของเหลวที่มีลักษณะเป็นโค้งเว้าให้นักเรียนมองที่ส่วนโค้งต่ำสุดนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของของเหลวที่มีการโค้งนูนเกิดขึ้นนะครับให้นักเรียนมองที่ส่วนโค้งสูงสุดนะครับลักษณะของการ อ่านค่าของของเหลวก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับตัวอย่างดังรูปนี้เลยนะครับใน3รูปนี้นะครับรูปที่ควรอ่านที่ถูกต้องที่สุดคือรูปแรกนะครับเราจะอ่านได้ปริมาตรที่ 30.40 มิลลิลิตรนะครับเป็นค่าที่ถูกต้องนะครับเพราะอะไรนะครับระดับสายตาที่นักเรียนอ่านนั้นจะอยู่ในระดับเดียวกับส่วนโค้งของของเหลวนะครับถามว่ารู้ได้ไงอยู่ในระดับเดียวกันนะครับหนูสังเกตรูปที่2และรูปที่3หนูจะพบว่าส่วนโค้งมันจะมีการมิติในการมองที่นักเรียนสามารถสังเกตเห็นได้ว่าไม่ใช่อยู่ในระดับสายตานะครับถ้าเป็นระดับสายตาหนูจะเห็นส่วนโค้งที่ชัดเจนแล้วก็ไม่มีส่วนที่มันเป็นขอบของของเหลวปรากฏอยู่นะครับรูปที่2เนี่ยถ้าหนูอ่านดีๆแล้วมันพบว่าหนูจะอ่านได้ที่ค่า 30.30 นะครับซึ่งอ่านไม่ถูกต้องเพราะอะไรสายตาอยู่สูงกว่านะครับเพราะหนูจะสังเกตเห็นว่าส่วนมันจะมีขอบของของเหลวด้านที่อยู่ไกลตัวหนู สูงกว่าด้านที่อยู่ใกล้ตัวนะครับเช่นเดียวกันกับรูปสุดท้ายรูปที่3เวลาหนูอ่านของเหลวประเภทในลักษณะแบบนี้หนูจะอ่านได้ที่ 30.50 มิลลิลิตรนะครับเป็นการอ่านที่สายตาอยู่ต่ำกว่านะครับสายตาอยู่ต่ำกว่าสังเกตได้ไง ตัว ของเหลวที่อยู่ด้านไกลนะครับขอบของของเหลวที่อยู่ด้านไกลอยู่ต่ำกว่าที่อยู่ด้านใกล้ นะครับอันนี้คือลักษณะของสายตาที่เรามองเห็นแบบนี้ นะครับ เรื่องต่อมานะครับที่เราจะเรียนรู้กันคือในเรื่องของเลขนัยสำคัญนะครับเลขนัยสำคัญคืออะไรก็คือเลขที่ใช้บ่งบอกค่าต่างๆนะครับถามว่าแล้วมีผลอะไรไหมนะครับคำตอบคือมีผลนะครับก็คือเราจะสามารถบอกได้เลยว่าความละเอียดความแม่นยำของเครื่องมือนี้อยู่ในระดับไหนนะครับมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับเรามาเรียนรู้พื้นฐานของเลขนัยสำคัญก่อนเลยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเลขนี้นะครับ 121.54 นะครับเซนติเมตร อันนี้คือตัวอย่างนะครับก็คือ วัดความยาวของท่อนไม้ได้ความยาวคือ 121.54 เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้มันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนแรกเลยคือ 121.5 อันนี้คือค่าที่วัดได้จริงนะครับพอเป็น 0.04 ตรงนี้คือค่าประมาณการได้เพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้เลยว่าเครื่องมือวัดไม้ท่อนนี้จะมีความละเอียดอยู่ที่ทศนิยมตำแหน่งที่1ส่วนทศนิยมตำแหน่งที่2เกิดจากการประมาณค่าของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับการวัดไม้ครั้งนี้จะมีเลขนัยสำคัญอยู่ทั้งหมด5ตัวนะครับคือเลข1เลข2เลข1แล้วก็ เลข5และเลข4ที่เป็นทศนิยมนะครับ การนับเลขนัยสำคัญนะครับ ก็จะปรากฏตามนี้เลยนะครับ ในกรณีที่ไม่มีเลข0นะครับ อันนี้จะเป็นกรณีที่ง่ายที่สุด เราเห็นตัวเลขปรากฏกี่ตัวแล้วก็นับเท่านั้นไปเลย อย่างเช่น 1.23 ก็จะมีนัยสำคัญทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ในกรณีที่มีเลข0อยู่นะครับ เราจะพิจารณาตามแบบนี้นะครับ กรณีที่2นะครับ คือเลข0อยู่ระหว่างตัวเลข เราจะนับเลขนัยสำคัญทั้งหมดเลยนะครับ นับเลข0ด้วย อย่างเช่น 6.02 ก็มีเลขนัยสำคัญ 3 ตัว 72.05 ก็มี 4 ตัวนะครับ ทีนี้มาดูต่อมาครับ ในกรณีนี้นะครับ กรณีที่ 3 ก็คือเลข0อยู่หน้าตัวเลข ถ้าเลข0อยู่หน้าตัวเลข ไม่ว่าจะกี่ตัวก็ตาม เราจะถือว่าเลข0นี้ไม่มีนัยสำคัญนะครับ อย่างเช่น 0.25 นะครับ มีเลข0ด้านหน้า 0.25 ก็จริง แต่เราไม่นับเลข0เป็นเลขนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะมีเลขนัยสำคัญอยู่แค่ 2 ตัวนะครับ หรือต่อให้เป็น 0.025 นะครับ เราจะเห็นเลข 25 เลข 2 กับเลข 5 เพราะฉะนั้นเรานับเลขนัยสำคัญที่เลข 2 กับเลข 5 นะครับ จำไว้นะครับ ถ้าเลข 0 อยู่ตรงกลางเรานับด้วย ถ้าเลข 0 อยู่หน้าสุดเราไม่นับนะครับ แล้วกรณีถ้าเลข 0 อยู่หลังสุดล่ะนะครับ เลข 0 อยู่หลังสุดเรานับด้วยนะครับ อย่างเช่นกรณีตัวแรกเลยคือ 0.250 นะครับ มีเลขนัยสำคัญ 3 ตัว อย่างที่บอกครับ ถ้าเป็นลักษณะของการวัดเครื่องมือเลข 0 ตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะของการประมาณค่าเรานับค่าด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีต่อมาคือ 0.0250 นะครับ เราจะนับเลขนัยสำคัญแค่ 3 ตัวคือ 250 0 ที่อยู่ด้านหลัง ส่วน 0 ที่อยู่ด้านหน้า 2 ตัวนั้นเราถือว่าไม่มีนัยสำคัญนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นเลข 0 อยู่หลังเลขอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ลักษณะของเลขทศนิยมนะครับ เราจะถือว่าเลขนัยสำคัญเนี่ยมี 1 ตัวก็ได้ 2 ตัวก็ได้ หรือ 3 ตัวก็ได้ ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับว่า เครื่องมือที่เราใช้ในการวัดเนี่ยมีเลขนัยสำคัญเท่าไหร่บ้างนะครับ ต่อมาตัวเลขที่มีความแม่นตรงนะครับ ตัวเลขที่มีความแม่นตรงเนี่ยเราจะถือว่าเลขนั้นมีเลขนัยสำคัญเป็นอนันต์ อย่างเช่น ค่าคงที่นะครับ ก็ค่าคงที่ต่างๆนะครับ เช่นค่าพายนะครับ จะมีค่าเป็น 3.1142 ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเลขตัวสุดท้ายของค่าพายเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เราถือว่าค่าพายเนี่ยเป็นเลขนัยสำคัญที่มีอนันต์เป็นอนันต์นะครับ หรือค่าที่ได้จากการนับนะครับ เช่น ทำการปีเปต3ครั้งนะครับ เลข 3 ในที่นี้ถือว่ามีเลขนัยสำคัญเป็นอนันต์นะครับ เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ ค่าต่างๆเหล่านี้นะครับ เราโดยส่วนใหญ่เขาจะไม่ถามหาครับว่า การปิเปต3ครั้งมีเลขนัยสำคัญทั้งหมดกี่ตัวนะเพราะมันเป็นอนันต์นะครับหรือค่าที่เปรียบเทียบจากหน่วยอย่างเช่น1วันมี24ชั่วโมงนะครับเลข1กับเลข24นี้จะถือว่าเป็นเลขนัยสำคัญอนันต์นะครับ กรณีต่อมานะครับ ข้อที่7นะครับหลักในการนับเลขนัยสำคัญในกรณีที่เป็นลักษณะของข้อมูลที่มีค่าน้อยมากๆนะครับอย่างเช่น 0.000001 ในกรณีนี้นะครับหลักการในการเขียนเราต้องเขียนเป็นเลขสัญญากรทางวิทยาศาสตร์นะครับตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดตอนม.1 วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมได้สอนหนูเรียบร้อยแล้วนะครับหลักในการเขียนนะครับอย่างเช่นตรงนี้พอเวลาเราเขียนเลขนัยสำคัญได้เสร็จปั๊บ ขอโทษทีครับถ้าเราเขียนเลขค่าต่างๆที่มันมีค่าน้อยมากๆหรือค่ามากๆนะครับเราเขียนอยู่ในรูปของเลขสัญญากรทางวิทยาศาสตร์หมายความว่าอะไรเลขที่เราเขียนจะมีค่าอยู่ระหว่าง มากกว่า1ตั้งแต่1นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ1จนไปถึงน้อยกว่าหรือ น้อยกว่าหรือเท่ากับ โทษทีครับน้อยกว่า10นะครับตรงนี้ตัวอย่างเช่น 6.02 คูณ 10 กำลัง 23นะครับเราจะถือว่ามีเลขนัยสำคัญอยู่3ตัวคือเลข6นะครับเลข0ที่อยู่ระหว่างเลข2กับเลข6แล้วก็เลข2นะครับต่อมานะครับอย่างเช่น 1.66 คูณ 10 กำลังลบ24นะครับค่าน้อยมากนะครับเราถือว่าเลขนี้มีเลขนัยสำคัญอยู่ทั้งหมด4ตัวก็คือเลข1เลข6ทั้ง2ตัวแล้วก็เลข0ด้านหลังนะครับอย่างที่บอกครับเลข0นะครับเราจะนับอยู่3กรณีคือ1 2กรณีครับนับเลขนัยสำคัญด้วยคือ1อยู่ระหว่างเลขตัวเลขอื่นนะครับ2อยู่หลังตัวเลขอื่นนะครับเราจะไม่นับกรณีที่เลข0อยู่ด้านหน้าเลขอื่นนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับเลข100เราจะนับเป็น เลขนัยสำคัญ1ตัว2ตัวหรือ3ตัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนนะครับ ในการเขียนของเราเนี่ย เราจะต้องเขียนสื่อความหมายให้ได้ว่า เลขที่เราใช้เนี่ยมีนัยสำคัญทั้งหมดกี่ตัวอย่างเช่นกรณีแรกเลยคือ1คูณ10กำลัง2ตรงนี้เราจะถือว่าเลขนัยสำคัญมีแค่ตัวเดียวนะครับแต่ถ้าเป็น 1.0 คูณ10กำลัง2ก็จะมี เลขนัยสำคัญ2ตัว 1.00 คูณ10กำลัง2ก็คือมีเลขนัยสำคัญอยู่3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของอย่างเช่นเลขที่เป็นหลักร้อยหรือเป็นลักษณะของศูนย์หมดเลยแล้วมีเลขแค่ตัวเดียว ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเราต้องการให้เขาเห็นว่ามีเลขนัยสำคัญเท่าไหร่เราใส่เป็นลักษณะของเลขสัญญากรที่มีตำแหน่งทศนิยมเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ในกรณีการปัดเลขหลักการการปัดเลขเหมือนทั่วๆไปเลยครับของเคมีเพียงแต่ว่าจะมีกรณีพิเศษก็คือกรณีของข้อที่3นะครับเรามาดู2ข้อแรกกันก่อน ตามปกติของคณิตศาสตร์เลยคือถ้าน้อยกว่า5ปัดทิ้งมากกว่า5ปัดขึ้นนะครับแต่ถ้าในกรณีของเคมีนะครับกรณีที่ว่าค่าที่เราปัดเนี่ยตำแหน่งที่เราพิจารณาในการปัดเลขเนี่ย เป็นเลข5นะครับเราจะมีการพิจารณาอยู่2แบบนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเลขนี้คือ1 โทษทีครับ 2.1652 นะครับถ้าเราต้องการได้นัยสำคัญ3ตำแหน่ง3ตัวนะครับเราก็จะปัดเป็น 2.17 นะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเราดู3ตัวคือมันจะไปตกที่เลข6นะครับเรามาพิจารณาต่อว่าเลข5หลังเลข6คือเลขอะไร ถ้ามากกว่า5ปัดขึ้นน้อยกว่า5ปัดลงนะครับแต่ถ้าเท่ากับ5เราก็มาดูด้านหน้าครับอย่างข้อเนี้ยนะครับมันมากกว่า เลขหน้า5เป็นเลข6นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราปัดขึ้นได้เลย นะครับ กรณีที่4นะครับ เราจะปัดแบบนี้ครับกรณีที่4ก็คือ ถ้าด้าน ตำแหน่งที่ถัดจากการปัดไม่ใช่เลข มีค่าเท่ากับ5นะครับตามข้อนี้เลยกรณีที่ 4.1 นะครับ เลขหน้าเลข5เป็นเลขคี่ให้เราปัดค่าไป1ค่านะครับแต่ถ้าเป็นเลขคู่ให้เราปัด ทิ้งนะครับตัวอย่างเช่น 0.635 ถ้าต้องการเลขนัยสำคัญ2ตัวนะครับเราก็มาดูที่เลข6ด้านหน้านะครับพิจารณาตามนี้ก็คือเราปัดให้เหลือให้กลายเป็น 0.64 นะครับต่อมา ถ้าด้านหน้าเป็นเลขด้านหน้าเลข5เป็นเลขคู่ให้เราปัดทิ้งนะครับอย่างเช่น 0.645 ต้องการ2ตัวนะครับเราก็ดูหน้าเลข5เป็นเลข4เลข4เป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นเราปัดทิ้งก็เลยกลายเป็น 0.64 แบบนี้นะครับ การบวกลบนะครับให้เราดูบวกลบตามปกติก่อนนะครับแล้วเราดูว่าเลขนัยสำคัญมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับอย่างเช่นข้อเนี้ยนะครับข้อที่1นะครับ 2.12 บวก 3.895 บวกด้วย 5.4236 นะครับเราบวกตามปกติเลยแล้วเรามาดูว่า ปริมาณใดมีเลขนัยสำคัญน้อยให้เราตอบตามปริมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้หนูจะพบว่าความละเอียดสูงสุดของเลขนัยสำคัญจะอยู่ที่ทศนิยมตำแหน่งที่2เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าตำแหน่งที่3มีค่าเป็นเท่าไหร่มากกว่า5ปัดขึ้นน้อยกว่า5ปัดทิ้งถ้าเป็นเลข5เราก็ดูเลขด้านหน้าครับว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างข้อเนี้ย เราพบว่าทศนิยมตำแหน่งที่3เป็นเลข8มากกว่า5เพราะฉะนั้นเราปัดขึ้นเลยก็ได้เป็น 11.44 นะครับตัวอย่างข้อที่2ก็ได้ค่าตามนี้เลยนะครับ 5.7962 บวก 6.31 แล้วก็ลบด้วย 16.8 นะครับคำตอบมาคือ 5.302 3 โทษทีครับ 5.3062 เพราะฉะนั้นเรา ปัดเลขนี้สำคัญเลยก็คือดูที่ตำแหน่งที่3นะครับตำแหน่งที่3เป็นเลข โทษทีครับทศนิยมตำแหน่งที่2นะครับเป็นเลข0เพราะฉะนั้นเลข0น้อยกว่า5อยู่แล้วเราเลยปัดทิ้งก็เลยเหลือคำตอบเป็น 5.3 แบบนี้ นะครับถ้าเป็นการคูณนะครับ การคูณการหารใช้หลักการเดียวกันกับการบวกการลบเพียงแต่การคูณการหารอาจจะทำให้ค่าที่ได้นั้นนะมากกว่าจำนวนเลขนัยสำคัญเพราะฉะนั้นเราใช้สัญญากรทางคณิตศาสตร์มาช่วยด้วยนะครับอย่างเช่น 432.10 นะครับคูณกับ 5.5 จะได้คำตอบมาคือ 2,376.55 นะครับซึ่งมีเลขนัยสำคัญ6ตัวแต่เราต้องการ2ตัวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้เราก็ดูตำแหน่งเหมือนเดิมครับก็คือตำแหน่งที่3ก็คือเลข7เลข7มากกว่า5เราก็ปัดขึ้นนะครับก็กลายเป็น 2.4 คูณ10กำลัง3นะครับที่คูณ10กำลัง3เพราะอะไรเพราะว่าเลขนัยสำคัญของเราเราต้องการแค่2ตำแหน่งเท่านั้น นะครับต่อมาถ้าเป็นลักษณะของ 0.6214 คูณ 4.25 นะครับจะได้คำตอบตามที่ปรากฏ ในสไลด์นี้แล้วนะครับเราต้องการทศนิยม3ตำแหน่งก็กลายเป็น 0.137 นะครับหรืออาจจะเป็น 1.37 คูณ 10กำลังลบ1ก็ได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวัดนะครับว่าหน่วยวัดของเรามีอะไรบ้างที่เราควรรู้นะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ